สบายดี สบายดีเนาะพี่น้อง นี่ก็สบายสบายดีกันตอนนั้นบ่ายเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวตะวันเด้อ บ่าวตะวันเซโนเนาะ มื้อนี้บ่าวตะวันจะพามารีวิวเสื้อมือสองพี่น้องเอ้ย เสื้อมือสองราคาถูกๆ เสื้อมือสองที่ว่านี่ก็เนาะ ก็มีเสื้อยืดพี่น้อง เสื้อยืดราคาถูกๆ ผ้ายังใหม่ๆ เลยเนาะ ใส่ดำไฮ่ดำนา ใส่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่ บ่จำเป็นที่ต้องซื้อแพงเนาะ โต 5,000 กีบพี่น้อง โต 5,000 กีบเด้อ เสื้อยืด นี่เป็นเสื้อยืดคอกลม มีทั้งของผู้หญิงผู้ชายปนกันเนาะ บัดนี้ก็ยังมีเสื้อลายสก๊อตเนาะ หรือว่าเสื้อตากะโล เป็นลายงามๆ สีสันสดใส ยังใหม่ๆ เลยพี่น้องเด้อ เห็นบ่ เบิ่งเด้อ มีแต่โตงามๆ โตใหม่ๆ เลยพี่น้องเอ้ย สีสันยังสดใสอยู่เลย อ้าว มีทั้งเสื้อยิงลายสก๊อตผู้หญิงผู้ชายเนาะ มีทั้งเสื้อยีน เสื้อยีนก็มี เสื้อ แล้วก็มีส่ง ส่งยิงเนาะพี่น้อง โตหนึ่ง 15,000 กีบ แล้วก็ยังมีส่งผู้ชาย ส่งผู้ชายจะมีทั้งขาสั้นและขายาว แล้วก็ยังมีเสื้อแวตนะ เสื้อแวตนี่ยังมีตัวใหม่ๆ งามๆ สีสันยังสดใสอยู่เลยพี่น้องเอ้ย ใส่ไปบุญไปดองได้สบาย บ่จำเป็นที่ต้องไปหาซื้อตัวแพงๆ มาใส่ให้เสียเงินหลายเนาะ เบิ่งมีตัวงาม มีทั้งเสื้อแวตฐานหญิงและฐานชายเด้อ ตัวหนึ่ง 35,000 กีบพี่น้อง มีหลายสีให้เลือก มีเสื้อลายสก๊อต เสื้อกันลม แล้วก็เสื้อกันหนาว แล้วก็เสื้อลายสก๊อตนี่จะมีของผู้หญิงและของผู้ชายเด้อ ตัวนี้ตัวงามยังใหม่ๆ เลยพี่น้องเอ้ย ถ้าท่านต้องการจะมาหาซื้อก็มาได้เลยเด้อ อยู่หน้าตลาดหลัก 8 เฮานี่แหละพี่น้อง มีหลากหลายตัวหลากหลายสี นอกนี้ก็ยังมีเสื้อสเวตเตอร์ มีหมวกพี่น้องเอ้ย กันใส่อบผิวได้เนาะ ยามร้อนหรือว่ายามหนาว ໃຫ້ເບິ່ງຄັກໆເລີຍເນາະ ເສື້ອແວັດນີ້ມັນຈະມີຫຼາຍສີສັນ ສວຍງາມ ຍັງໃໝ່ໆເລີຍພີ່ນ້ອງ. ລາຄາກໍຖືກແສນຖືກ ລາຄາພຽງ 35,000 ກີບ. ເສື້ອລາຍສະກອດກໍໂຕລະ 20,000 ກີບພີ່ນ້ອງ ຊື້ໄປໃສ່ດຳໄຮ່ດຳນາ ໃສ່ໄປໄຮ່ໄປສວນ ເຮັດວຽກເຮັດງານ. ແລ້ວຍັງມີເສື້ອໂຄດ ເສື້ອໂຄດກັນໜາວມາຈາກເກົາຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂຕໜຶ່ງ 40,000 ກີບ ສຳລັບໂຕນີ້ເນາະ ຂອງທ່ານຍິງ. ຖ້າທ່ານໃດສົນໃຈຢາກຊື້ຢາກຫາ ຢາກໄດ້ເສື້ອມືສອງລາຄາຖືກ ເຊີນແວະມາຮ້ານນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຕັ້ງຢູ່ໜ້າຫຼັກ 8 ນີ້ແຫຼະ. ຕົວໃໝ່ໆງາມໆ ດຽວຈະພາພີ່ນ້ອງເລາະເບິ່ງ. ເອົາ ຖ້າສ່ວນທາງໜ້ານີ້ເພິ່ນຈະຂາຍເຄສ ສາຍສາກ ແລ້ວກໍຂາຍສາຍຫູຟັງ ແລ້ວກໍຂາຍເຄສໂທລະສັບນຳເນາະພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບເຄສໂທລະສັບນີ້ເພິ່ນຂາຍບໍ່ແພງ ມີຫຼາຍລຸ້ນ ມີຫຼາຍລວດຫຼາຍລາຍເນາະ ມີຫຼາຍລຸ້ນໃຫ້ເລືອກ. ມີຟິມກັນແຕກ ມີສາຍສາກ ສາຍຫູຟັງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂສ້ງຂາສັ້ນຜູ້ຍິງກໍຂາຍພຽງໂຕໜຶ່ງ 15,000 ກີບເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຖືກໆ. ເຈົ້າກໍຂໍຝາກຄລິບນີ້ໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຂໍຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຄລິບນີ້ຈົບລົງພຽງເທົ່ານີ້ ຄລິບໜ້າຈຶ່ງພໍ້ກັນໃໝ່. ຂໍຂອບໃຈ.